สวัสดีครับ ท่านผู้ฟัง วันนี้เรามาศึกษาเรียนรู้และทำความเข้าใจกันในเรื่องของสมาธิ เพื่อนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน การทำกิจการงานต่างๆกันนะครับ โดยเฉพาะท่านผู้มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้น โดยพื้นฐานมีสมาธิจิตที่สูงอยู่แล้ว การนำมาใช้พัฒนาและใช้งาน จะเกิดประโยชน์แก่ตนเองและส่วนรวมเป็นอย่างยิ่งครับ สมาธิมีอยู่ 4 องค์ ได้แก่ ประการที่ 1 กัมมนิโย เป็นสมาธิที่ควรค่าแก่การงาน คำว่าควรค่าแก่การงาน บางท่านยังสับสนอยู่นะครับ แต่ถ้าเรามาดูภาษาอังกฤษแล้วจะตรงกับคำศัพท์ที่ว่า active เป็นลักษณะของความตื่นตัวพร้อมในการทำกิจการงานต่างๆนั่นเองครับ ประการที่ 2 สมาหิโต เป็นความตั้งมั่นของจิต ประการที่ 3 ปริสุทธโธ เป็นเรื่องของความบริสุทธิ์ เป็นความหมดจดโดยรอบ ประการที่ 4 โอปริธาโต หมายถึงความขาวรอบ สรุปคือการควรแก่การงาน ตั้งมั่นบริสุทธิ์และขาวรอบ แล้วลักษณะเป็นอย่างไรครับ เพราะถึงแม้ว่าจะเข้าใจ แต่ก็ยังนึกภาพไม่ออก ตัวอย่างเช่น นักมวยที่กำลังจะขึ้นชก จะเห็นว่ามีครบองค์ 4 ของสมาธิเลย กล่าวคือ กัมมนิโย เป็นท่าทางที่เตรียมจะชก พร้อมที่จะโต้ตอบ มีสติปัญญา พร้อมสายตามองเห็น ยังจำชัดถึงปฏิกิริยาคู่ต่อสู้และสภาพแวดล้อมโดยรอบคู่ต่อสู้ ฝ่ายตรงข้ามออกอาวุธอะไรมา ก็มีสติปัญญา ไหวพริบปฏิภาณที่จะโต้ตอบ แก้ทางสู้ได้ สมาหิโตเป็นเรื่องของความตั้งมั่น การตั้งมั่นแบบพร้อมที่จะเคลื่อนไหว ไม่ใช่ตั้งมั่นแบบไม่รู้เรื่องรู้ราว ปริสุทธโธ คือความสนใจต่องานตรงหน้าเพียงอย่างเดียว ซึ่งในที่นี้ก็คือการต่อสู้กับคู่ชก ไม่ไปคิดกังวลเรื่องต่างๆนานา หรือแม้แต่คิดอยากจะได้รางวัลจากการชก หรือวิตกกังวลไปเรื่องอื่นๆ ที่ไม่เกี่ยวข้อง โอปริธาโต แปลว่าขาวรอบ หมายถึงไม่มีสิ่งอื่นเจือปนอยู่เลย ตัวอย่างในสมัยสามก๊ก ในก๊กของเล่าปี่ เตียวจูล่ง เป็นแม่ทัพ เป็นขุนศึกที่มีความเก่งกาจสามารถมาก ทำไมขุนศึกจูล่งคนเดียว สามารถต่อสู้กับข้าศึก ได้นับสิบนับร้อย นั่นเป็นเพราะฝีมือการรบที่เจนจัด และที่สำคัญ เขามีองค์สมาธิที่สูงมาก คือมีสมาธิครบองค์สี่ในการต่อสู้แต่ละครั้ง พร้อมที่จะโต้ตอบ และมีสติปัญญาคิดค้นกระบวนยุทธในการต่อสู้ทุกรูปแบบในสถานการณ์นั้นๆ ด้วยอาการที่รวดเร็วคล่องแคล่วว่องไว การต่อสู้อย่างนั้นต้องมีความบริสุทธิ์และขาวรอบ ซึ่งถ้าไม่มีสมาธิเข้าแล้วก็อาจจะบาดเจ็บล้มตายลงเสียก่อน หรือแม้แต่การฟันดาบของซามูไร ในสมัยก่อนซามูไรชั้นสูง เมื่อยกดาบขึ้นมา ถ้าเกิดมีความกลัวแม้แต่นิดเดียว อาจารย์ซามูไรจะบอกให้ทิ้งดาบและวิ่งหนีซะ เพราะจิตที่มีความลังเล สู้ไปก็แพ้แน่นอน ซึ่งเป็นกฎของซามูไร แท้จริงแล้วเรื่ององค์ประกอบของสมาธินั้น เราสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้กับทุกเรื่อง แม้แต่กิจการงานต่างๆที่ทำอยู่ประจำวันครับ แล้วเราจะประหลาดใจว่าเราจะสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ และขอให้ท่านได้หาโอกาสใช้สมาธิที่ตั้งมั่น มาใช้ในการทำกิจการงานต่างๆของท่าน ไม่ว่างานเล็กหรืองานใหญ่นะครับ ซึ่งก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างประสบผลสำเร็จไปได้ด้วยดีครับ สวัสดีครับ